สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มายังภันเต มัตตกะภัตตานิ สังฆทานานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สังฆทานานิ สัพปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันจีวะ มาตาปิตุ อาทินันจา ยาตกานัง กาลกทานัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มาตกาภัตตาหารพร้อมเครื่องสังฆทานทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ มาตกาภัตตาหารพร้อมเครื่องสังฆทานทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมสรรพสัตว์ทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับกุศลนี้แล้ว ขอจงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ
สาธุ
ขอพวกเราช่วยกันอนุโมทนาสาธุให้พร้อมกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ถวาย
ติดมาเลย แต่ติดมาได้ติด
ของที่ยังลำเลียงมาไม่หมดก็ลำเลียงมาเลยนะครับ
ไม่ต้องแล้ว ได้จัดการเอง พอดีเมื่อเช้าฉันข้าวต้มมาเยอะ <laughs> เพลฉันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่